ผมออกมาคอเอาเนี่ย ว่ามันกำลังขายบ้าน ของพ่อ ขายประเทศ ของพ่อ ขายไปแล้ว ขายไปแล้วครับ รายชื่อดังต่อไปเนี้ย ที่มันเคยน้ำหูน้ำตาไหลแอบอ้างโหน รักพ่อ ออก แดง โนะทั้งสอง หยอง เทพ คิม โตโน่ หยวน แตงโม ผมเชื่อว่ารายชื่อของพวกนี้ มีบางคนอาจจะสำนึก คนไหนสำนึกนะครับว่าวันนี้เขาขายบ้านของพ่อของคุณไปแล้ว เขาขายไปแล้วถ้าคนไหนสำนึก จับโทรศัพท์เลยครับ ประชาชนคนไทยที่เขาตกทุกข์ได้ยาก อยู่ใน วังวนในการก่อรัฐประหารครั้งนี้ เขาจะให้อภัยคุณ แต่ผมไม่รู้ว่าคุณจะตกนรกหรือเปล่านะ แต่ตัวตกนรกไปแล้ว เขาถึงแหงนหน้าขึ้นมาดูออฟอยู่ ออฟได้ใช้กรรมละ ได้ใช้กรรมในสิ่งที่ตัวเองก่อไว้ให้กับคนไทยทั้งชาติ รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวผมไม่รู้แต่ผมบอกว่าออฟไม่โง่ ผมบอกไม่ได้ว่าเขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว แต่ผมบอกว่าเขาไม่ใช่คนโง่ วันนี้ ให้ประเทศจีนเช่า เก้าสิบเก้า ปี ก็คือการขายชาติ ไม่ต้องใช้ความคิด ที่มันซับซ้อนเลยไม่ต้อง มันเป็นสิ่งที่มันเห็นกับตาเลย เพราะจะบอกว่าเฮ้ยเรา เราได้รับความรู้มันคนละแบบคนละอย่างเรามีความเชื่อคนละแบบคนละอย่างโอ้ไม่อันนี้ไม่ต้องใช้ความรู้ไม่ต้องใช้ความเชื่อนะครับ เขาขายไปแล้ว เขาขายไปแล้ว วันนี้ต้องการคือ ความเป็นคน ที่คุณจะไถ่บาป แต่ผมเชื่อว่า ผมหาไม่ได้จากพวกคนอย่างพวกคุณ คนที่ผมเอ่ยชื่อไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนที่เอ่ยชื่อไปทั้งหมดเนี่ยเป็นทั้ง ดาราเป็นทั้งนักร้องนักแสดง คนพวกนี้ไม่มีงานมากว่าสองปีแล้ว ไม่มีงานมากว่าสองปี เขาต้องรู้สึกสำนึก คุณตูดบอดี้สลิม พูดคำพูดเท่ๆคล้ายๆไก่ออฟเลย เหมือนกัน ถ้าผมเห็นปัญหาของประเทศนี้แล้วผมนิ่งเฉย ผมคงเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ สองปีแล้วครับ ที่คุณไม่มีงาน สองปีแล้วครับ ที่เขาไม่ให้วัคซีนอื่นนอกจากวัคซีนของเจ้าสัวเท่านั้น และมันไม่ใช่วัคซีน มันคือยาพิษ คนตายเป็นหมื่นๆคนวันนี้ติดเชื้อเป็นล้านคนล้านห้าแสนคน วันนั้นโรงพยาบาล ตะโกนหน่อยเดียวอยู่หน้าห้องโอ้คุณออกมาวิ่งเหนือจดใต้ ได้เงินเป็นพันล้าน วันนี้หมอตายพยาบาลตายตายเป็นสิบ ไม่สำนึกเหรอครับ ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ ไม่ได้ยินที่พ่อแม่ลูกชายลูกสาวเขาร้องไห้ ที่แม่เขาเป็นพยาบาลตายพ่อเป็นหมอตาย เขาสูญเสีย คุณตูดบอดี้สลิมคุณไม่ได้ยินใช่ไหมครับ คุณอ๊อฟ คุณได้ยินนักคอมไหมครับ คุณได้ยินนักคอมไหมครับ คุณได้ยินพ่อแม่พี่เป็ดไหมครับ ได้ไปงานศพไหมครับ หรือว่า ดาราดาราตลก เขาวรรณะไม่เท่ากับคุณเหรอครับ หรือยังไงครับ มือขวาไม่มีแรงใช่ไหมครับมือซ้ายเลยครับ ผู้กำกับไม่ใช่เหรอฮะ เก่งนี่ครับ แต่งเรื่องปั้นเรื่อง กำกับภาพยนตร์กำกับการแสดงกำกับดารากำกับ เป็นนักร้องนู่นนี่นั่น วันนี้ทำไมลิ้นขาดนะฮะ ความเป็นผู้ชายมันหายไปไหนหมดนะ ความเป็นผู้ชายในตัวคุณนี่โอ้นักเลงใหญ่โต ความรักพ่อ แม้กระทั่งศีรษะคุณ ยังมอบให้ได้ มันหายไปไหนฮะ แต่ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่า ทหารของพระราชาเป็นคนขายแผ่นดินนี้ไป ว่ามันเกิดขึ้น ในรัฐบาลโจรรัฐบาลนี้ และผม ต่อต้านมัน ผมต่อต้านรัฐบาลโจรรัฐบาลนี้ และคนเสื้อแดง เขาต่อต้านรัฐบาลโจรรัฐบาลนี้ จริงๆผมไม่อยากจะมาพูดเรื่องแดงเหลือง เรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องเดียวเลย ศีรษะนี้มอบให้พระเจ้าแผ่นดิน ใครไม่รักพ่อให้ออกจากบ้านพ่อ วันนี้ เขากำลังขายบ้านของพ่อมึงอยู่ ผมรอนะครับ สำนึกเมื่อไหร่ มีความเป็นผู้ชายขึ้นมาเมื่อไหร่ ลง ไอ จี ทำไวรัล ทำคลิป ลง YouTube ไลฟ์สด